โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็กลับกันมาอีกแล้วกับ War Thunder เกมที่เราหาเกมอื่นมาเล่นไม่ทัน แล้วก็ฟาร์มไม่ทันด้วย โอเค ถ้าหากพวกคุณสังเกตตรงเงินผมก็ต่างจากคลิปที่เอ่อต่างจากคลิปที่แล้วตั้งเยอะเลย ก็ความจริงนั่นก็คือ ผมเพิ่งได้ตามเมื่อกี้เอง โอเค ก็ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรถถังที่เราจะมาเล่นวันนี้กันดีกว่า นั่นคือ M สามสิบหก หรือ ง่ายๆก็คือรถถังที่ถูกอัปเกรดจาก Hellcat นั่นแหละ โอเคก็ ถ้าหากคุณดูข้อแตกต่างระหว่าง Hellcat กับคันนี้อย่างแรกเลยนั่นก็คือ คันนี้นั้นจะมีขนาดป้อมปืนที่ถือว่าใหญ่พอตัวเลย เก้าสิบมิลลิเมตรแล้วก็ ที่สำคัญเลย มี มีที่มากันตรงนี้แล้ว โอเคก็ถ้าหากผมพูดตามตรงเลยนะว่าคันนี้ถ้าหากผมเล่นแล้วมันจะต่างอะไรกับ M สี่สิบเอ็ด เอ หนึ่ง หรือเปล่า หรือ M เอ่อ สี่สิบเอ็ด เอ วัน ก็ผมบอกตามตรง คุณเล่นญี่ปุ่นอะ มัน <laughs> วิธีการเล่นก็ไม่ต่างอะไรกันอยู่แล้ว ยกเว้นคุณจะไปเล่นกับไอ้ ชิริหรือว่าจีริอะผมก็ไม่รู้ใจ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแหละ ไอ้คันนี้เนี่ยแหละ มันจะเปลี่ยนวิธีการเล่นญี่ปุ่นเลย โอเค ก็เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า คันนี้ M M สามสิบหก ของเรามันนั้นจะเป็นไงบ้าง โอ้ ช้างของเรานี้ก็เล็กพอตัวเลยอยู่เหมือนกันเลยฮะ โอเค แต่ก็ดูน่ารักดี โอเค ไปกันเลยดีกว่า อ๋อจับห้องเร็วจังฮะ โอเค ได้เด่นเป็นด่านอเดนเนส ด่านนี้ก็มีจุดที่ดักซุ่มน้อยมากด้วยนะเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเล่นให้เข้าไปด้านในกันเนี่ย อ่า ดูเหมือนว่าผมต้องมาทางนี้แล้วแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเสี่ยงดวงด้วย โอเค ไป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  ไปเลยไปเลยไปเลย โอเค ก็ ดูเหมือนว่าเสือใหญ่และก็เสือเล็กก็จะอยู่แถวนี้กันเต็มเลย จะได้ไม่ต้องยิงเสือในด่านนี้ เอ่อ ในครั้งนี้ก็ไม่น่าได้ยิงได้ยิงเสือไทเกอร์อะไรพวกนี้หรอกมั้งเนี่ย หากให้ผมเดาอ่ะ เพราะผมไม่อยากยิงเสืออีกละ นอกจากเล่นเป็นทางด้านของ M เอ่อ สี่สิบเอ็ด เอ วัน ไป ยิงโดนแต่เสือเนี่ย ดัก ดัก light tank ได้เสือใหญ่ โอ้โห อ่า นั่นไง M M เอ่อ M X T เนี่ย เนี่ยแหละ รุ่นที่เราพัฒนามาแต่นั้นเป็นของจีนอ่ะ คุณเห็นธงอยู่ใช่ไหมด้าน เอ่อ คุณเห็นสัญลักษณ์จีนอยู่นั้นอยู่เนาะ โอเค ก็ไปไปไป ของเราจะเป็นสัญลักษณ์ญี่ปุ่นอยู่ด้านบน สัญลักษณ์ของแสง <laughs> อันนั้นของดาว โอเค ไปไปไป อืมจังหวะนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากหรอกมั้งเนี่ย ผมน่าจะสคิปไปเลยน่าจะได้มั้ง ถ้าหากไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น โอเค ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่อันตรายที่สุดแล้วแหละ นั่นก็คือจุดนี้ เพราะว่าถ้าหากเราข้ามพลาดนี่ศัตรูเห็นหมดเลยนะเนี่ย ผมหวังว่าเราคงจะข้ามไปอย่างสันติสุข แล้วก็ไม่โดนสังเกตเห็นก่อน อ้อมีศัตรูเริ่มมาตรงนี้ละ โอเค อยู่ตรงนั้นกันละ โอเค ต้องรีบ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 ด่วนละ รีบด่วนละ รีบด่วนเดินทางให้มาถึงจุดนี้ โอ้โอเคศัตรูอยู่นั่น ตรงนั้น ตรงนั้น โอ้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไฟ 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 ดับไฟ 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 โอเค ดูเหมือนศัตรูด้านหลังจะมีเพียบเลย โอเค รีบดับ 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 ด่วนด่วนด่วน โอเค ผมกะว่าจะมาดักด้านหน้า แต่ดูเหมือนว่าด้านหลังจะ ซีบหาย ซีบหายแล้วไง เอ่อ ไปด้านหลังก็ไม่ได้ ไปด้านหน้าก็โดนยิง โอ้โห ดูเหมือนว่าเราจะโดนล้อมละ หลังไม่ได้ ด้านหน้าก็ไม่ได้ โอเค เสี่ยง ผมต้องเสี่ยงแฮะ โอเค ด้านหน้าไปละ เหลือด้านหลัง ด้านหลังเพื่อนคุมอยู่ โอเค เราต้องเข้ามาตรงนี้ เราต้องเข้า ค่อยๆเข้า ค่อยๆเข้า โอเค ค่อยๆเข้า มาตรงนี้ ผมไม่สามารถออกมาตรง ออกไปตรงนั้นได้ เพราะว่า ด้านหลังเรานั้นมีปัญหาอยู่ ผมออกไปผมคาดว่าผมน่าจะโดนยิงแน่ โอเค ด้านหน้า โอเคศัตรูอยู่แถวนี้ แถวนี้มีเยอะเลย ผมไม่ได้ยินเสียงปืนแถวนี้ ตัวน่าจะอยู่แถวนี้สักตัวหนึ่ง ผมได้ยินเสียงเครื่องยนต์ละ เครื่องยนต์ด้านหน้า ตรงนี้ เครื่องยนต์อยู่ด้านหน้าเนี่ย มีสองเครื่องยนต์ มีซ้ายมือหนึ่งหนึ่ง ผมต้องรีบจัดการซ้ายมือ แล้วค่อยมาซ้ายขวามือ แต่ผมไม่รู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของเขา ผมรู้แค่ว่าเขาอยู่แถวๆด้านหน้าตรงนี้ อยู่ด้านหน้าเราละ ตอนนี้เขาอยู่ด้านหน้าเราอ้ออยู่นั่นเจอละ มีคันนี้หนึ่งคัน แล้วก็ด้านหน้าอีกหนึ่ง โอเค ขวา เข้าไปขวามือละ โอเค จัดการคันนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นน่ะ โอเค ทีนี้ก็ขวามือ ขวามือ ตอนนี้อยู่ตรงพุ่ม ผมเห็นละ เขาอยู่ตรงพุ่ม โอเค เยี่ยม เขายังไม่รู้ตัว ฮัลโหล อ๋อ เป็นทางด้านของสกอร์เปียน โอเค <laughs> Lag does not matter โอเค double strike ไป เรายิงอเมริกาไปสองละ โอ้ โอเค ดูเหมือนว่าผิดแผน ผิดแผน ตอนนี้ดูรู้ตำแหน่งเราละ เขารู้ตำแหน่งเรากันหมดละ เราจะหลบตรงไหนก็ไม่ได้ด้วย งั้นก็ขอพึ่ง ขอพึ่งบารมีตรงนี้ก่อนแล้วกัน พึ่งบารมีก่อนแล้วกันนะ โอเค จะว่าไป ถ้าหากผมเดานะ light tank ควรเล่นอย่างนี้ไม่ใช่ เออเป็น tank destroyer เนี่ย ซ้ายทีขวาทีก็น่ากลัว ด้านหน้าเขาก็รู้แล้วว่าเราอยู่นี่ เสียงเครื่องยนต์มาละ แต่เสียงระเบิดนี่มัน เออ เสียงระเบิดทำให้ผมไม่กล้าออก ผมรู้ว่ามีเสียงเครื่องยนต์ด้านหน้าผมเนี่ย อ่า โอเค ขอตรวจสอบสภาพหน่อยนะ พลปืนด้านหน้าเราเสีย แล้วก็เครื่องยนต์เราเสีย transmission เรา เอ้ย transmission เราเกือบพัง เอ่อ ตีนตะขาบเกือบพัง engine เราเกือบพัง แล้วก็ อันนั้นก็คงเป็นคอมเพรสเซอร์น่าจะเกือบพัง ใช่ น่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์ แถมมันไม่หมุนด้วย <laughs> ผมว่านะ War Thunder น่าจะขี้เกียจทำโมเดลตอนที่มันหมุนเนี่ย เสียงเครื่องยนต์อยู่ด้านหน้ามาละ เครื่องยนต์อยู่ด้านหน้าผมเลย เครื่องยนต์อยู่แถวนี้ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เครื่องยนต์เพื่อนหรือเปล่านั่นน่ะ มันมีการ์ดอยู่ตรงนี้นะเนี่ย โอเค ผมว่าผมเราต้องไปละ ถึงแม้ว่าเราจะกลัวๆหน่อย เพราะเราเพิ่งจัดการศัตรูแล้วศัตรูรู้ตำแหน่งเรา ผมว่านะ โอเค จริงด้วย แถวนี้มันมีเสียงเพื่อนแล้วก็เสียงศัตรู แต่เราตอนนี้เราแยกไม่ออกเลยเนี่ย ว่าเสียงเพื่อน เสียงเครื่องยนต์ของเพื่อนกับเสียงเครื่องยนต์ศัตรูเนี่ยมันอันไหน แต่ก็นะ เดินทางเข้าไปเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมมีความคิดบรรเจิดละ มุมนี้มันดักได้ <laughs> โอ้โห เสียงเครื่องยนต์ของ เสียงเครื่องยนต์นี่ เฮ้ย เสียงด้านหน้า ผมได้ยินเสียงด้านหน้า โอเค อันนั้นเสียง เอ่อ จรวดของ Storm Tiger <laughs> โอเค ก็ดูท่าทางแล้วน่าจะมีหน้าที่เราแค่น่าจะดักตรงนี้อย่างเดียว เสียง engine อยู่ด้านหน้า แล้วก็เสียงระเบิดดังมากเลย engine อยู่ด้านหน้า ซึ่งก็ขอร้องละช่วยออกมาทางนี้หน่อย เพราะเราสามารถยิงได้แค่มุมนี้มุมเดียว เออ ทำไมเล่นทางด้านของ M M สี่สิบเอ็ด เอ วัน นี่ ทำไมไม่ค่อยที่จะตื่นเต้นเลยฮะ ทำไมเล่นเป็นทางด้านของ M เอ่อ สามสิบหก นี่ ทำไมมันตื่นเต้นจัง มันสลับบทกันหรือเปล่าเนี่ย เออ โอเค ซูอยู่ด้านหน้า แต่ไม่มีใครออกมาเลย ผมเห็นอยู่ช่องนี้อยู่หนึ่ง แต่ว่าผมยิงทะลุไม่ได้ เออ ผมไม่อยากเข้าไปเลยฮะ เอิ่ม ผมเห็น ซากเทอร์แมนมันได้หายไป เยี่ยมไปเลยไกจิน ทำการกำจัดสิ่งกีดขวาง แต่มันทำให้เราตกใจ โอเค ไปกันเลยดีกว่า อย่าระเบิดนะ คันนี้อย่าระเบิด โอเค ค่อยๆเดินทาง มีเสียง engine เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นั่นไม่ใช่ของเพื่อน ด้านหลังนั้นก็ไม่ใช่ เออ Hellcat โอ้โห เรารู้ตัวช้าไปอ่ะ <laughs> โอ้โอเคก็ ถ้าหากไม่ว่าอะไรผมขอไปแก้แค้นสักพักหนึ่งแล้วกันเพราะเกมใกล้จะจบละ ผมขอแก้แค้นหน่อยนะ โอเคก็ไม่ต้องห่วงหรอก เราจะตัดไปตอนที่เราไปทิ้งระเบิดเลยแล้วกันนะ จะว่าไป Hellcat คันเมื่อกี้หายไปไหนแล้วนะ จะบอกนะว่ายึดจุด B อยู่ ขอทราบตำแหน่งหน่อยนะ Hellcat เอ่อ มองไม่ค่อยเห็นเลย อ๋อ น่าจะอยู่ตรงนั้นมั้ง คันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ทิ้งไปก่อน เอิ่ม นั่นไม่ใช่ Hellcat ผมทิ้งผิดคน เอ่อ Hellcat อยู่ไหนล่ะทีนี้ ผมว่า Hellcat น่าจะอยู่แถวนี้นะ เอิ่ม Hellcat ตายไปแล้วหรือยังเนี่ย ผมว่า Hellcat น่าจะอยู่ตรงแถวนี้ อ้าวนั่นไงเจอละ พบตำแหน่งศัตรูเป้าหมายอยู่ตรงนั้น โอเค ยิงโดน เอ่อ เรียบร้อย Hellcat ใช่ไหม โอเค เป็น Hellcat จริงด้วย โอเค Hellcat เราจัดการแล้วเรียบร้อย แต่อันนี้ก็หมั่นไส้อะ ขอยิงหน่อยนะ โอเค ก็ยิงโดน machine gun เข้าไป แล้วก็ขอหนีเลยแล้วกันนะ เฮ้ย โอเค ดูเหมือนว่าจะโดน จะโดนยิงไปแล้วเรียบร้อย <laughs> เออ โอเค ก็มาดูแต้มเราหน่อยแล้วกันนะ เพราะเรา ล้างแค้นแล้วเรียบร้อย ก็แต้มเราได้เป็น อ่า ได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย โอเค ก็ถ้าหากให้ผมเดาเงินที่ผมจะได้ ผมน่าจะได้ประมาณสัก หนึ่งหมื่น มั้ง ดูจาก ดูจากสกอร์แล้ว เราน่าจะได้เงินประมาณ หนึ่งหมื่น โอเค ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งแล้วเกมนี้ก็จะจบลงละ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะได้เงิน เกินที่ผมคิดไป หนึ่งหมื่น แฮะ แต่ถ้าหากเอามาหักกันแล้ว ก็น่าจะได้เงิน หนึ่งหมื่น ใช่ไหม นั่นไง โอเค อย่างน้อยผมก็เดาถูก โอเค งั้นก็มาดูกันดีกว่าว่าตาถัดไปแล้ว แล้วเราจะเป็นยังไงกัน โอเค กดเข้าไปเลยแล้วกัน เอ่อ ได้ด่านเป็นด่านสวีเดนด้วย เออด่านไม่ลง อันนี้มันเล่นยาก โอ้ โอเค ผมจำไม่ได้นะว่าผมมี trick อะไรในด่านนี้นะ ก็เดี๋ยวผมลองใช้ trick ที่สมัยที่ผมเล่นเป็น tier สองแล้วกันนะ ก็ไม่รู้ว่า trick นี้จะใช้ได้หรือเปล่า โอเค เป็น M สามสิบหก ไป แล้วก็ อีกเก้าวินาทีเราถึงจะเกิด แล้วขอดูหน่อยนะว่าเราเสียเงินกับค่าซ่อมไป อ้อค่าซ่อมเครื่องบินด้วย เอ่ม ก็ถ้าหากคุณถามว่าทำไม มันแหลกๆอย่างนี้ก็ผมขอตอบให้พวกคุณรู้เลยว่ามันเป็นที่ Wi-Fi ผมเอง มันเป็น Wi-Fi ของมหาลัยอะเพราะฉะนั้นคนก็เลยใช้เยอะ คุณน่าจะพอเดาได้ใช่ไหมว่าทำไม มันถึงมีอาการแหลกๆอะไรแบบนี้ โอเคก็ เอ้เดี๋ยวก่อนนะ เอ่ม ทำไมเขาเปิดฝาตรงนี้ไว้อะ ผมสงสัยละทำไมเขาเปิดฝาถ้าหากจะระบายพวกควันเขาก็มีที่ระบเอ่อมีบริเวณตรงนี้ให้ระบายควันแล้วนี่หว่า แล้วทำไมเขาถึงเปิดฝาเนี่ย อ่า โอเคไม่รู้แล้วกันนะ โอเคก็เดินทางมาทางนี้แล้วก็เข้าไปทางขวาถ้าหากเราจำไม่ผิดที่นี้ ก็คือเราต้องมาทางนี้แล้วก็หวังว่าคงไม่มีใครอยู่ที่หน้าเราแล้วก็ โอเคดูเหมือนทริคนี้จะว่าวละ โอ้ย โอเคไปทางนู้นเลยพวกไปไปไป โอเคทีนี้ก็ดักรอเลย สิ่งที่เราจะต้องทำก็แค่ดักรอ โอเค โอเคโอเคไปไปไปรีบไปเลยเดี๋ยวเราจะดักตรงนี้เอง รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวอาหารก็ได้ละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีจุดยึดแค่จุดเดียวไม่ใช่เหรอเนี่ย มันมีโอกาสน้อยมากเลยนะเนี่ยที่จะมีคนมาทางนี้ถ้าคนจะมาทางนี้เพราะก็ต้องมีจุดยึดอยู่ตรงนี้แล้วก็จุดยึดอยู่ตรงนี้ด้วย อ่าโอเคดูเหมือนแผนจะพลาดแฮะ มันมีโอกาสน้อยมากเลยนะเนี่ยที่คนจะมาทางนี้ โอ้โห โอเคยิงโดน gunner โอ้ โอ้ ดักเขาเขาก็ดักเราเหมือนกันแต่ทำไมเขายิงเราไม่เข้าเนี่ย เขายิงเราตรงไหนเนี่ย อ้อ คุณเห็นไอ้ตรงด้านล่างตรงนี้อยู่ใช่ไหมเนี่ยแหละคือจุดที่เขายิง เนี่ยเห็นรูอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหม <laughs> เออ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ใช้เป็นกระสุนที่มีเอฟเฟกต์ระเบิด เพราะฉะนั้นเราก็เลยรอด ขอบคุณนะพวกนายใช้เป็นลูกกระสุน เอ พี เนี่ย เพราะถ้าหากเป็นลูกกระสุนแบบเอฟเฟกต์แบบระเบิดเรามีโอกาสตายสูงมากเลยนะนั่นน่ะ โอเคไปไปไป โอ้ เขาเขาดักเราเราก็ดักเขาเยี่ยมไปเลย ยับพวกวัดดี ไอ เอส จีน แล้วก็เรามาดักรอตรงนี้เลยแล้วกันนะแล้วก็หวังว่าด้านหลังคงไม่มีใครมา อ่า Hellcat โอ้ นั่นไงอย่างที่ผมคิดเลยผมกลัวมากเลยถ้าหากกรณีที่คนอยู่ด้านหลัง โอเคได้เวลาตามมาล่า Hellcat ละ อ่าโอเครู้ตำแหน่งแล้ว Hellcat นั่นใช่ไหมนายน่ะ นั่นใช่ Hellcat เปล่า โอเคโอเคเขาเข้ามาตรงนี้ละ เขาเข้ามาตรงนี้ละ โอเคจำไว้เขาเข้ามาตรงนี้แล้วแล้วก็ โอเค อันนั้นใช่ Hellcat หรือเปล่า อ่าไม่ใช่แล้วก็เครื่อง เอิ่มใบพัดเราเป็นดอกไม้ละ อ่าล้างแค้นไม่สำเร็จ อ่า Hellcat แล้วก็ โดดออกเลยด่วนด่วนด่วน เออ โอเค ดูเหมือนว่าผมจะได้ Steel Adventure ฮะ ก็ขอไปรับของหน่อยนะว่าได้เป็นอะไร เอิ่มได้เป็นเอ่อ ไม่รู้เหมือนกันว่านะว่าได้เป็นอะไรแต่เงินก็ไม่น่าได้หรอกมั้งถ้าหากให้ผมเดาเนี่ย ก็ใช่เงินก็เพิ่มขึ้นมา สามพัน <laughs> แล้วก็ลดลงไปเหลือเท่าเดิม โอ้โห โอเคก็ ไม่น่าได้เป็นอะไรมากหรอกมั้งได้ฉายาหรือเปล่าไม่ได้ฉายาด้วย โอเคก็ ถือว่าเป็น achievement แล้วกันนะได้ achievement มาหนึ่ง อ้อนี่ไง ได้ backup แล้วกันนะ ถือว่าได้ backup โอเค ก็ขอจบกันไปกับไอ้ M เอ่อ M สามสิบหก ขอกลับเราไปเลยแล้วกันนะ โอเค ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะจบยังไงดี ก็ผมพูดตามตรงเลยนะ ว่าไอ้คันนี้เนี่ยมันโดน Hellcat นี่ จัดการแฮะ ซึ่งเป็น Hellcat ถ้าหากไปดูใน ถ้าหากไปดูใน Research Slot เนี่ย คุณก็จะเห็นเลยว่า <laughs> มันอยู่ห่างกันหนึ่งหนึ่ง tier เลยนะเนี่ย ผมโดน Hellcat ยิงอะ โอเค ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะพูดอะไรดี ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็คาดหวังว่าผมน่าจะ เอ่มผมคาดหวังว่าผมน่าจะหาเกมทันนะ <laughs> ผมก็ ไม่ค่อยอยากจะมาเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่ ความจริงไม่อยากอัดหรอกนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะมาฟาร์มก่อน โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ